สวัสดีคร
คัรับสวัสดี
บสวัสดีอาจารย์
ค่ะสวัสดี
ครับ
ยอดนะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีท่านทั้งสองครับคุณนิวและคุณน้องครับ
ผม ครับวันนี้ก็มาขอแนวทางของคุณพ่อเป็นโค้งสุดท้ายนะพ่อเนาะ
ครับ
ก็คือรอบก่อนเนี่ยไม่ได้มาติดงานศพใช่ไหมพ่อ
ครับที่งานศพใกล้บ้าน
เขามีงานขาวดำเนาะ
ครับ
ก็เลยไม่ได้มาเสียงเพลงมันดัง ก็เลยว่าตัวสัมภาษณ์คุณพ่อรอบก่อนมาเอาเลขลับใช่ไหมพ่อ
ครับ
เลขลับเนาะได้เลขลับไปแล้ว
ครับเลขลับและเลขคำนวณก็เน้นให้ไปแล้ว
อืมครับผมเลขลับแล้วก็เลขคำนวณเน้นไปแล้วนะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้มีพ่อใส่เสื้อตัวเก่งมาพ่อ ไม่ใช่ตัวนี้บ่พ่อที่มันถูกสามตัวงวดนั้นนะ
ครับ
เนาะจำได้ไหมพ่อ
ครับจำได้
งวดแรกก็นั่น
ครับ
อันงวดแรกที่คุณพ่อใส่เสื้อตัวนี้มาออกถูกสามตัวตรงเลยใช่ไหมพ่อ
ครับ
อื
แต่งวดนี้ก็น่าจะเข้าอีกเลย
ม อืมน่าจะเข้าเหมือนงวดแรกเลยใช่ไหมพ่อใส่เสื้อตัวนี้มาแล้ว
ครับ ครับ
อืม เนาะนะครับวันนี้มาเอาเลขความฝันแล้วก็จะมาย้ำให้กับท่านผู้ชมเนาะแล้วคุณพ่อเนี่ยบอกโทรบอกแอดมินว่าฝันดีมากเรียกแอดมินพบด่วนเลยแล้ว
ค่ะ
ครับ
พ่อเนาะ
ครับ
อืมนะครับแล้วก็จะมาย้ำด้วยนะครับย้ำเกี่ยวกับเลขลับนะครับแล้วก็ย้ำเกี่ยวกับเลขเออเลขสูตรด้วยนะพ่อเนาะย้ำ
เลขสูตรเนาะ
ครับ
ไปหมดเลย
ครับ
นะครับ
หลังจากที่เข้าสองหกตรงๆเนาะค่ะงวดที่ผ่านมานะคะ
ครับ ครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าสองหกตรงๆเลยครับ
ครับ อืมสองหกมีคนถูกกับคุณพ่อบ้างไหมครับมี เอฟซี
ก็
โทรหาไหมพ่อ
ก็อาจจะมีบ้างแหละแต่เขาไม่เปิดเผย
อื
ก็ก็ก็เลยแต่
ม
เอฟ ซี
เออก็ถูกน้อยถูกมากไงเราก็ไม่รู้เนาะพ่อเนาะ
ครับ เราก็ไม่รู้
อืม
มันอยู่คนละฟากฟ้าอย่างบาเลยอยู่คนละทิศละ
อืม
เออเขา
ละที่
อาจจะถูกน้อยเนาะ
ไม่เขาไม่บอกเราก็ไม่รู้อย่างนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับถ้าเขาไม่บอกเราก็ไม่รู้ว่าเขาเขาถูกหรือไม่ถูก
อืมครับแต่คิดว่างวดนี้นี่ เอฟ ซี จะต้องถูกกับคุณพ่อเยอะอย่างแน่นอน
ครับผมก็มั่นใจอยู่ว่ายังไง
เนาะ
เอฟ ซี ก็ต้องมีเฮด้วยกัน
อืมมันก็ต้องมีโชคลาภด้วยกันนะพ่อเนาะ
ครับ
อืมแล้วก็ช่วงนี้ก็บ้านคุณพ่อนี่ก็อยู่ใกล้อันนี้ไหมพ่ออยู่ใกล้เขตแดนอยู่นะพ่อเนาะ
ครับ
ใกล้ใกล้ชายแดนนะพ่อ
ก็อยู่
คุณพ่ออยู่ประโคนชัยถูกไหมพ่อ
ครับ อยู่ห่างกันก็ ไกลเหมือนกันนะครับ
อืมประมาณหกสิบโลได้นะพ่อเนาะ
ห่างจากอำเภอมาประมาณสามสิบกิโล แล้วก็จากอำเภอผมไปชายแดนก็ประมาณเกือบร้อยโล
อืม
ประมาณร้อยโลนี่แหละ
ครับผมแล้วได้ยินเสียงระเบิดไหมพ่ออยู่นี่
ก็ได้ยินเสียงเวลากลางคืนออกไปทุ่งนาเนี่ยจะได้ยิน
เสียงระเบิดนะ
ครับ
โอ้ได้ยินเสียงปืนใหญ่เขายิงไหมพ่ออยู่นี่
ครับ ได้ยินครับ ได้ยินตึ้มๆอยู่เลยแหละแต่ก็
อืม เอ อ
คิดว่า มันอยู่ห่างไกลคงจะมาไม่ถึงหรอก
คงจะไม่เป็นไรเนาะพ่อเนาะ
ครับ คงจะไม่เป็นไร แต่ว่า ยังว่าเนาะเราก็ยังไม่
เออ
ไม่ไว้ใจเหมือนกัน
อย่าประมาทเนาะพ่อเนาะ
ครับ ไม่ประมาท
ได้เตรียมเสื้อผ้าคนพยพไหมไม่พ่อ
ครับก็เตรียมเหมือนกัน รอแต่คำสั่ง ถ้าเขาสั่งย้ายก็จะย้ายอพยพเหมือนกัน
อืม อืมครับผม
แต่ตอนแต่ก็ไม่มีคำสั่งก็เลยไม่ไป
ทางแอดมินก็เตรียมการไว้เหมือนกัน
ครับก็ต่างคนต่างเตรียมรอที่จะวิ่งอย่างเดียว
ค่ะ
เออไปอย่างเดียวนะพ่อเนาะไม่เอาอะไรสักอย่าง
ครับ ครับ ไม่เอาเราให้เอาตัวรอดก่อน
<laughs> เออตัวรอดไปก่อนนะพ่อเนาะเพราะว่ามันก็ชีวิตเราสำคัญที่สุดใช่ไหมพ่อ
ครับ ครับครับ
อืม วันนี้ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขเอาเอาเริ่มจากเลขสูตรก่อนเลยพ่อ
ครับ เลขสูตร
เดี๋ยวเอาตั้งแต่ตัวเน้นนะพ่อเนาะ
ครับ เลขสูตรก็ประจำวันที่หนึ่ง สิงหาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับคือเลขวิ่งรูดบนคือวิ่งแปดตัวเดียว
ครับ
วิ่งรูดล่างก็ให้หกตัวเดียวให้วิ่งเลขหกตัวเดียว
ครับ ครับผม
ส่วนการจับคู่สามตัวนั้นมี ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สี่ สี่เป็นตัวเน้นครับ
ครับ
ครับไม่เปลี่ยนแปลงไม่ยกเลิกแล้วก็ส่วนตัวกันก็ สี่ เจ็ด แปด
สี่เจ็ดแปด
ครับส่วนสองตัวให้ซื้อได้ทั้งบนและล่างไปกลับด้วยนะครับป้องกันไว้
ครับ ครับ
ทุกตัว คือแปด สาม สี่ สี่ตัวเน้น เจ็ด แปด หก แปดตัวกัน
อืมครับ
ส่วนล่างพิเศษก็ให้หกศูนย์เม็ดเดียวแต่ให้กันบนล่างเลยครับ
อ๋อหกศูนย์นี่กันบนล่าง
ครับ อย่าเอาแต่ล่างเกิดมาบนก็จะเสียดายทีหลัง
อืม เออ เดี๋ยวจะเหมือนงวดก่อนอีกนะพ่อเนาะ
อืม ครับ S
สองหก
ครับ
งวดก่อนสองหกเนาะพ่อเนาะ
นั่นแหละ ครับ เอฟ ซี บางท่านก็ให้แบบไหนเอาแบบนั้นแหละ
เออบางทีก็ซื้อแต่บนไม่ซื้อล่างอย่างนี้นะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละครับก็เลยต้องบอกให้เข้าใจกันแบบว่าทุกตัว
อืม
ครับ
ครับ แล้ว
ส่วนเลขลับก็เขาให้มาก็ไม่เปลี่ยนแปลงก็เหมือนเดิม
ตัวไหนพ่อ
ห้าสามเหมือนเดิม
ห้าสามเม็ดเดียว
เม็ดเดียวไม่มีสามตัวแต่ถ้า
อื ม
เอฟ ซี อยากจะเอา หลักร้อยไปใส่ก็เอาศูนย์เป็นหลักคือเอาศูนย์ห้าสาม มีแค่นั้นแหละครับ
อืมครับผม
แต่ก็ให้มา สองตัวผมก็บอกแค่สองตัวแต่อยากได้สามตัวก็เอาหลักร้อย คือเอาศูนย์ตัวเดียว
ครับ
ครับ
แต่ว่าหลักๆเขาบอกมาแค่ห้าสามเม็ดเดียว
ครับก็ก็ต้องเอาตามเขางั้นแหละ
ครับ
ครับ
แล้วแล้วอันที่คุณพ่อบอกว่าฝันดีฝันว่ามีคนมาบอก ที่คุณพ่อโทรบอกแอดมินเนี่ยฝันนานหรือยังพ่อ
ครับฝันได้นานเลยครับแต่ว่า ก่อน ก่อนวันที่ว่ามีงานศพในใกล้ๆบ้านนั่นแหละครับคือว่า
อ๋อ
ฝันว่าผมเดินไปไหนเราก็เจอ ตายาย
อืม
ในทุ่งนาเลยแหละ
อา
เป็นกระท่อม
ครับ
เดินไปหาปืนหรือหาอะไรก็ไม่รู้
แล้วความฝันน่ะบ่พ่อ
ครับในความฝันแล้วมีตายายสองคน
ครับ
พูดกันว่า เลขจะออกหกหกศูนย์
เลขจะออกหกหกศูนย์
ครับทีนี้ผมก็เลยว่า เออหกหกศูนย์ก็สวยเหมือนกันเข้ากับเลขคำนวณด้วยแต่ก็ผมก็
เออ อื ม
จัดให้แบบว่า ให้หกหกศูนย์และเอาหลักร้อยขึ้นอีกตัวหนึ่งคือเจ็ดหกศูนย์
อ๋อแต่ว่า
ให้แล้วก็สองตัวก็มีอยู่แล้วเนาะ หกศูนย์ตัวเดียว
อืมอ๋อแต่ว่ามันไปตรงกันกับเลขสูตรคำนวณเดี๋ยวพ่อ
ครับมา
เออ
ฝันแล้วมามาตรงกันกับเลขสูตรคำนวณคือหกศูนย์
อืม
แล้วก็แต่เพียงว่าผมได้หกศูนย์ตัวเดียว สองตัวชุดเดียวแต่ว่าฝันนี่ได้สามตัว
ครับ ยังไงพ่อได้ยินเสียงตากับยายคุยกัน
ครับได้ยินเสียงตากระยายคือกันว่าเลข ออกแล้วว่าหกหกศูนย์ว่างี้
เลขออกแล้วหกหกหกศูนย์
ครับทีนี้ผมได้ยินผมก็ถามมาออกจริงไหมตาออกแล้วนี่ออกจริงเลยว่า
อืม เออออกแล้วออกจริงอย่างนี้บ่พ่อ
ครับพอดีผมก็เลยตื่นพอดีทีนี้ผมว่าเอ้เลขนี้ก็สวยดีนะเพราะว่า
อืม
เป็นวันศุกร์ด้วย
อ๋อ
วันศุกร์กำลังวันหกยังไงต้องมาให้เห็นหน้า
ครับ
แน่นอน
ไม่หกก็ศูนย์บ่พ่อ
ครับต้องมาให้เห็นแน่นอน
เออ
ผมก็เลยมั่นใจว่าเออเลขคำนวณกับเลขฝันเข้ากันดี
อื
อืมค่ะ
มแล้ว
ผมก็คิด
แล้วตายายนี่เป็นใครเคยเห็นหน้ามาบ้างไหมคะอาจารย์
ไม่เคยกับเดินไปยังไงก็ไปเจอตายายนั่ง
อืม
คุยกันอยู่
อายุประมาณเท่าไหร่คะตายาย
ประมาณ เจ็ดสิบกว่าแล้ว
อื
แปดสิบนี่แหละ
ม
นั่ง
คนแก่เลยเนาะค่ะเนาะ
แก่ขนาดเลยผมงอกทั้งสองคนเลย
เออ แก่เลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อายุอย่างต่ำประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบเป็นต้นเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับอยู่ประมาณนั้นแหละ
อืม
จะเป็นปู่ที่นาหรือว่าปู่ที่เจ้าที่บ้านคุณพ่อมาบอก
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับนี่แต่ฝันก็ยังว่าเนาะเราก็ไม่รู้ยังไง
คะ
อืมบางทีอาจจะฝันไปทั่วอย่างนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับแต่ก็ ครับก็เลย ฝันเห็นอย่างนั้นก็บอกตามตรงกันนะครับ
อืม ก็คือคุณพ่อเดินไปแล้วได้ยินเขาคุยกันแล้วคุณพ่อก็เลยไปสอบถามตากับยายเลยใช่ไหมคะ
ครับแกก็บอกว่า ออกตัวนี้แหละว่างั้นออกแน่นอนว่างั้น ผมก็เลยว่า
อืม
อืม
โอ้ถ้าอย่างนั้นผมก็ ชอบซื้อเลขเหมือนกันผมจะเอาไปซื้อบอกงี้เลยตื่นพอดี
อ๋อ พ่อก็ว่าอย่างนั้นบ่พ่อ
ค่ะ
ครับ
แล้วเห็นเห็นหน้าไหมพ่อในความฝัน
คือคือตายายไม่เคยเห็นหน้าเลย
ไม่เคยเห็นหน้า
ครับ
เห็นแต่แบบเป็นพลางๆอย่างนี้พ่อหรือยังไง
ครับนั่นแหละเห็นก็เป็นผ่านๆแต่บอกว่า เลขนี้ถามแกแล้วแกบอกว่า เลขนี้เราออกแน่นอนหมด
อืมอันนี้ตายายเป็นคนบอกเนาะพ่อเนาะ
ครับผมก็เลย ตื่นพอดีเลยติดใจก็เลขตัวนี้เออเลขนี้ก็สวยดีเข้ากับความฝันด้วย
เออ อืม ครับ หกหกศูนย์
อืม
ครับแต่ผมก็แถมให้อีกหลักร้อยตัวเดียวอีกคือเจ็ดหกศูนย์
อ๋อขึ้นลงไว้อย่างนี้บ่พ่อ
ครับ ครับขึ้นลงไว้งี้แหละ
อ๋อแต่ว่าตัวที่ตากับยายบอกเป็นหกหกศูนย์อย่างนี้เนาะค่ะ
อืม
ครับ
อืมพ่อลุงยอดขึ้นไว้ตัวหนึ่งกันไว้เป็นตัวกันอย่างนี้นะพ่อเนาะ
ครับ กันไว้เป็นตัวกันคือว่าแกบอกก็มีหกหกศูนย์ชุดเดียว
ครับ
ค่ะ
ผมก็ว่าเลขนี้สวยไม่เคยออก
อืม
ไม่
ถ้าตัดก็จะเป็นหกหกแล้วก็หกศูนย์เนาะค่ะ
ครับอาจจะเป็นอย่างนั้นแหละครับแต่
ครับ
เผื่อมาเบิ้ล
ว่าครับแต่ว่าเลขนี่ผมชอบที่สุดคือว่าอยู่ในสูตรคำนวณผมด้วย
อืม อ๋อมันมีในสูตรคำนวณ
ครับผมให้ล่างพิเศษหกศูนย์ทีนี้มาฝันได้สามตัวอย่างนี้ผมก็มั่นใจอยู่ว่า
อื
อาจจะ
ม ครับ
อาจจะออกหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะความฝันเนาะ
ก็คือในหกศูนย์มันมีในสูตรคำนวณเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เออ แล้วคนคนที่เคยเขียนเลขให้คุณพ่อไปซื้อเลขให้คุณยายเนี่ยยังอยู่ไหมพ่อ
ก็ไม่เห็นมีเลยครับ ไม่
แล้วหน้าตาคล้ายกันไหมคะกับที่คุณพ่อฝันคืนนั้น
ไม่
ครับก็คล้ายๆกันอยู่ครับแต่ว่า
อ๋อ
ก็ลางๆอย่างว่าเนาะ ไม่กล้า พูดกับแกมองหน้าแกชัดเพราะว่าความฝันเนี่ย ไปเห็นในกระท่อมอย่างนั้นก็มันน่าเสียวน่ากลัวเหมือน
อ๋อ
แบบเราไม่เคยเห็น
ครับ อืมแต่
ก็เที่ยวเที่ยวนั้นเนาะมันออกสามสองคุณยายก็มาบอก ให้ไปหาเลขให้หน่อยมี
ครับ
อืม
สามสองตรงๆเลยนะคะ
ครับนั่นแหละ
บอกแม่นเหมือนกันนะถ้าเป็นคุณตากับคุณยาย
ครับแต่แต่ว่าแต่ว่าชุดนี้ก็
ครับ
ก็ไม่แน่นะวันศุกร์อาจจะไม่ดีก็ไม่รู้เราก็
อาจจะตรงเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
เออ
ก็ความฝันเนาะอย่างว่าแหละของเรามองไม่เห็นเนาะ
ครับแต่ว่าก็ยากนะพ่อคนที่ว่าจะฝันเลขเป็นตัวอย่างเงี้ยส่วนใหญ่บางทีก็ฝันไปทั่วอย่างงี้นะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ไม่ได้ฝันว่ามีคนมาบอกเป็นตัวอย่างงี้เนี่ยยากเหมือนกัน
ครับยากเหมือนกันแต่ผมก็มั่นใจว่าความฝันบางครั้งก็อาจ
อืม
ก็ แม่นเหมือนกัน เมื่ออย่างชุดก่อนที่ว่าฝันว่า
อืม
อ่ายังเห็นเลขลอยมาหนึ่งห้าหนึ่งนี้ก็เข้าอะไรก็เข้าหมดแต่ก่อน
ครับ
ก็เลยผมก็ มั่นใจอยู่เหมือนกัน
ครับเพราะคุณพ่อนี่เคยฝันในลักษณะนี้แล้วมันแม่นนะพ่อเนาะ
แต่ ครับ
เออ มาบอกบอก
ผมก็
บอกเลขหน่อยแล้ว เนาะเนี่ยมานั่งกันนี่นั่งกับตาเลยไม่ฝันเลย
ไม่ฝัน บ่ฝันบ่
อืมเออ
มันฝันอยู่แค่ครั้ง
ฝันไหมฝันไหม ไม่ฝัน
ไม่ไอ้เลขที่ให้แต่ก่อน
ตัวไหนตัวไหน
สี่ห้าห้าสี่
เฮ้ยมานั่งนี่มานั่งนี่เร็วมาเร็ว
อืมสี่ห้า
มาเร็ว ไหนบอกพี่หน่อยเลยเร็วแล้วถูกถ้าถูกเดี๋ยว เอฟ ซี โอนเงินให้กินขนมเร็ว
อืมให้ค่าขนมไปโรงเรียนเนาะ
เออ เออ
สี่ห้าบ่แว่วๆ
ตัวไหนครับตัวไหนตัวไหนนะลูก
สี่ห้าห้าสี่
สี่ห้าห้าสี่ปาด
อืมไม่แน่นะคะพี่นิว
สี่ห้าห้าสี่อันหลานของอาจารย์ยอด
ค่ะ
นะครับสี่ห้าห้าสี่
ครับ ผมเป็นไข้เลยไม่ได้ให้ไปโรงเรียนสองวันแล้วครับ
อืม เนาะเดี๋ยวใส่เลขเลขหลานเลขหลานไปด้วยเพราะว่าหลานอาจารย์ยอดนี่เคยบอกเลขแม่นเหมือนกันใช่ไหมพ่อ
ครับตอนตอนนั้นก็บอกพ่อเขาถูกเหมือนกัน
อืมเคยบอก
ห้าสองหรือเปล่างวดนั้นเนาะ
เออใช่ใช่
บอกพ่อถูก
สองห้าแปดไม่ใช่
ครับ
เออสองห้าแปดแล้วมันออกห้าสองใช่ไหม
เออ
ครับ
เออไม่ธรรมดา
อืม ค่ะ
เออเนี่ยครับผม
แต่ตอนนี้เขาก็ยังไงไม่รู้เขาเป็นไข้หรือผมก็เลยไม่ได้ให้ไปโรงเรียนตอนกลางวันก็พาไป
อืม
อนามัยไป ไปเอายามากิน
ตัวหายร้อนแล้วนะ
เออตัวร้อนพักผ่อนไปเออดีขึ้นแล้วนะครับอันนี้เอาไว้เป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่ามันมันไม่ซ้ำกันกับของคุณพ่อเลยเลขสี่ห้าเนี่ย
อืมดีขึ้นแล้วเนาะอืม ค่ะ
ครับไม่
ไม่แน่นอน
เม็ดเดียวเนาะ
สำคัญ
เอออาจจะออกสี่ห้าก็ได้ที่พ่อ
ครับ อันนี้
บ่อั้นเด้พอตัวตัวนี้
ครับ อาอาอาจจะไม่อั้นหรอกครับดูไปแล้ว
เออ ครับ
อืม
เอานะครับเปิด เอฟ ซี มีโชคมีลาภหรือว่าเลขตรงใจกับ เอฟ ซี คนไหนก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลย
ครับ ครับ
นะครับ แล้วในบรรดาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณพ่อก็ตัวเน้น
เน้นก็เน้น
ตัวนี้ก็คืออันเลขฝันก็คือหกหกศูนย์นะพ่อเนาะ
ครับ ก็เติมหลักร้อยให้อีกชุดหนึ่งคือเจ็ดหกศูนย์
เลข ครับ ตัวรู้สึกนี่จะซ้ำกันหกศูนย์หลายตัวเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
อืมคิดว่าน่าจะอั้นหรือเปล่าพ่อเลขตัวนี้หกศูนย์
ไม่แน่เหมือนกันผมก็ยังไม่ได้ดูอ่าในคลิปอาจารย์ไหนเลยสงสัยจะอั้นเลย
อืม อืม เห็นปล่อยหลายอาจารย์อยู่นะพ่อเลขหกศูนย์
ไม่ โอ้ผมก็ไม่ได้ดูเหมือนกันเพราะว่ามัวแต่ดูแต่ เขมรกับไทย
อืมดูแต่ข่าวรบกันนะพ่อเนาะ
อ่า กับข่าวรบกันไม่ไม่ได้ดูเลยทุก ทุกช่องแหละจะไม่มีคนได้ดูเท่าไหร่หรอก
ครับ
เพราะว่าคุณพ่อก็ต้อง แบบว่าเตรียมการเนาะเผื่อได้อพยพนะคะเพราะว่าก็อยู่
ครับนั่นแหละ
อืม
ค่อนข้างที่จะใกล้นะคะ
ครับต้องต้องดูข่าวตลอด
ครับ ครับหลักๆของคุณพ่อก็คือมี นะครับเลขดังก็คือมีแค่หกศูนย์ตัวเดียวแล้วก็เลขดังที่แอดมินได้ยินมาก็คือเลขสองแปด
ครับ ครับ
สองแปดแปดสองนะพ่อเนาะเลขดัง
อ๋ออันนั้นดังอยู่แล้ว
นะครับเพราะว่าเป็นวันเกิดของ
ครับแนวแนวแนวทางอ่า เพื่อนบ้านผมก็วันศุกร์ผมก็ได้อยู่แล้วก็ไอ้
สองแปดเนี่ยบ่พ่อ
สองเป็ดไม่ได้ได้สองห้าล่าง
อื
อ๋อค่ะ
เกือบเกือบได้สี่ตัวเหมือนกันเนาะผมให้
ม
อืม
เออ
แปดสองอ่าสองห้าสามแปดมันออกสองห้าสองแปดโอ้โห
อืม เนาะ
แต่ก็มาได้สองห้าชุดก่อนก็ได้อะไรนะไอ้สี่เก้าตรงๆเลย
ครับ เนาะเผื่อเอฟ
ของวันศุกร์
ซี เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับคุณพ่ออยากจะให้ค่าขนมหลานเนาะ
ครับ
นะครับมันเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะพ่อเนาะ
ครับแต่ตอนนี้ก็ยังว่าเราไม่รู้จะออกตัวไหนเราก็มองไม่เห็นเนาะ
อ่ะยังไง ครับผมเป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ
แค่ความฝันแค่แนวทางก็
อืม
เปล่านะ
บางทีอันตา บางทีตา ตา ตากับยายบอกว่าออกจริงแต่มันอาจจะไม่ออกก็ได้นะพ่อเนาะ
ครับอันนี้ก็เราก็ไม่รู้เนาะ
อืม
อืมก็
หรือจะมาสองตัวก็ได้นะคะท่านผู้ชมก็อย่าลืมตัดเนาะ
เออ
ครับ
หกหกแล้วก็หกศูนย์
อืม
ครับก็
ครับ
เอฟ ซี ก็อย่าลืมไปตัดเอาเพราะว่าจะตัดให้ก็ลดไปเยอะๆไป
ครับให้ เอฟ ซี เขาพิจารณาตัดเอาเองนะพ่อเนาะ
ครับถ้าชอบก็จัดไปก็แล้วแต่ เอฟ ซี จะพิจารณาเอาเอง
ครับผมแต่ว่าแอดมินก็ชอบอยู่สี่เจ็ดแปด
อืมค่ะ
พ่อเลขชอบเลขเจ็ดแปดแปดเจ็ดเงี้ยครับ
ก็ในในสูตรคำนวณก็ ตัว ถ้าถ้ามาเรียงเลขพี่น้องก็จะเป็นเจ็ดแปดทันทีเลย
อื
อืมค่ะ
มนั่นแหละครับ
ครับนี่นี่นี่พูดตามตรงที่เคยคำนวณเข้านะ
ครับ
จากก็ เอ่อเพื่อนบ้านที่มันออกอะไร สองสองใช่ไหมผมก็ไล่เอาสองแล้วก็สามสี่ห้าหกออกห้าหกเป๊ะเลย
ครับ อ๋อ
แต่ชุดนี้ ออกอะไรนะเมื่อกี้นะ ผมก็
เพื่อนบ้านบ่ค่ะ
อะไรนะลืมไปแล้วไอ้เลขบนอ่ะ
บ่ได้เบิ่งคือกัน
รัฐบาลไทยป่ะพ่อ
ครับ
สามสองสี่
สองสี่เราก็ไล่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเนี่ยมาเป๊ะเลย
เจ็ดแปดเลย
ครับ
พาดตรงใจครับพอเอ้ยถูกใจครับตัวนี้เจ็ดแปดแปดเจ็ด
ครับ ครับ
เอฟ ซีอย่าพลาดนะในสูตรของคุณพ่อนี่สี่
อืมค่ะ
ครับ
เจ็ดแปด
ค่ะ
เดี๋ยวจะว่าเห็นเป็นตัวรองเดี๋ยวจะเผลอกันอีกนะพ่อเนาะ
ครับ ครับอย่าเผลอเป็นตัวรองและอีกอย่างหนึ่ง
เออ
อย่างเพื่อนบ้านออกอะไรออกศูนย์สี่สี่ศูนย์ผมก็ไล่เอา ศูนย์หนึ่งสองสามสี่เลยนี่ แล้วก็
อืม
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสี่กับเก้าอยู่บนกันตัดออกมาซื้อสี่เก้าเป๊ะเลย
อ๋
อืม
แต่
อ
ค่ะ
ชุดนี้ เจ็ดแล้วก็แปดใช่ไหมแล้วก็เก้าศูนย์หนึ่งสองสามนี่แปดสามสามแปดนี่ก็โอกาสเยอะเหมือนกัน
ครับ อืม ครับพ่อ
กับเจ็ดแปด
อืม เจ็ดแปดสาม
ถ้าเรียง
กับแปดเจ็ด
ครับ
เนาะพ่อเนาะ เอ้ยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เออ
ครับผมก็เอาตามสูตรที่ผมคำนวณนะ
เอาตามสูตรเลยนะพ่อเนาะ
ครับถ้าวิ่งก็แปดนี่โอกาสมาเยอะเหมือนกัน
ครับ แปดโอกาสมาเยอะนะพ่อเนาะ
ครับ
อืม ก็ตามนี้เลยที่แอดมินเขียนไว้ให้ แล้วก็ขีดเส้นใต้ตัวเด่นตัวเน้นไว้แล้วเป็น
ค่ะ
ครับ
ที่เรียบร้อย
ถ้าถ้าเรียงนี่มาแบบไม่ต้องกลับเลยแหละ
อื
อืม เจ็ดแปด
ม
ตรง ๆ เลยแม่นบ่ค่ะ
ครับถ้ามาเรียงเจ็ดแปดนี่มาแบบอย่างแต่ก่อนมาเป๊ะๆเลย
อืมอืม
แล้วก็มีตัวหนึ่ง
อืม
อ้อ บ่แม่นเรียงเนาะ มันข้ามอยู่หกแปดเนาะ
อืม
อย่างอย่างตอนนั้นมันออกอะไรเนาะที่ว่าเขายายตายายให้ไปซื้อสองสามให้อ่ะ
เออ สองสามเนี่ยพ่อ
ก็อยู่ในนั้นเหมือนกัน
ก็สองสามตรงๆเลยนะพ่อเนาะ
ครับ ครับเก้าละมั้งมีเออเจ็ดเจ็ดเก้าละมั้งใช่ไหม
อืม ครับ ครับครับผม
เก้าและศูนย์หนึ่งสองสามเนี่ยมาเป๊ะทำไมบนก็ล่าง
เออ อันนี้ก็อาจจะเป๊ะอีกเหมือนเดิมนะพ่อเนาะ
ก็ไม่แน่ครับผมก็มั่นใจอยู่ว่าถ้าทำมานี่ผมตัดให้หมดเลย
อืม
ถ้าเบิ้ลจะเป็นสี่สี่ถ้าไม่เบิ้ลก็จะเป็นเจ็ดแปดแปดสาม
อืมครับ
ครับถ้าถ้าเป็นถ้าหกมานี่จะเป็นหกศูนย์ทันที
ครับ ก็คือว่าไม่หนีไอ้ตัวคำนวณที่พ่อคำนวณไว้นะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละสูตรคำนวณไว้มันเคยเข้าผมก็เอาตามนั่นแหละ
อืม ครับผม ไป ยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับ ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับพ่อครับ
ครับ ครับ
ะ
นะครับ อันนี้เป็นสูตรคำนวณแล้วก็เลขลับที่เห็นอยู่ด้านล่างเป็นแนวทางของอาจารย์ยอดนะครับ แล้วก็มีเลขความฝันของอาจารย์ยอดแล้วก็เลขของหลานนะครับ นะครับ ก็แคปหน้าจอกันเอาไว้ดูได้เลยนะครับผม อันนี้เป็นสูตรคำนวณนะครับ อันนี้เป็นเลขความฝันของอาจารย์ยอดแล้วก็ของหลานนะครับผมเนาะ เสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ มีโชคมีลาภกันทุกๆท่านเลยนะครับ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ